เพลงรักเธอหัวทิ่มบ่อกีตาร์เล่นยังไง เดี๋ยวจะสอนให้ครับ
ก่อนอื่นเรามาตั้งสายกันก่อนนะครับ เพลงนี้เราจะตั้งแฟลตทั้งหมดเลย สายหนึ่ง E flat สายที่สอง B flat สายที่สาม G flat สายที่สี่ D flat สายที่ห้า A flat และสายที่หกก็ E flat เหมือนกันครับ
สำหรับคอร์ดในท่อนนี้ถือว่าง่ายมากๆครับ มีแค่ สาม คอร์ดเท่านั้นเอง จะมีคอร์ด G คอร์ด C และก็คอร์ด D นะครับ เริ่มต้นด้วย G ลงมาที่คอร์ด C แล้วก็ไปคอร์ด D ครับ สำหรับท่อน rhythm ท่อนนี้มือขวาต้องระวังให้ดีๆนะครับ ถ้าจะเล่นให้ถูกต้องนับว่าอุดอุดปล่อยอุดอุดปล่อยอุดปล่อยอุดอุดปล่อยอุดอุดปล่อยอุดปล่อย ถ้าเล่นไม่ถูกซาวจะไม่ได้ครับ
ส่วนท่อน verse ให้ดูกันดีๆนะครับ จะมีสามพยางค์ผสมไปด้วย เล่นช้าๆนะครับ ลงลงขึ้นลงขึ้น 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 ระหว่างที่ลงลงขึ้นลงขึ้นนั้น จะต้องอุดสายไปด้วยนะครับ ที่สายที่หก ลงลงขึ้นลงขึ้น และพอสายสี่เราดีดแบบปล่อยแรงๆได้เลย ลงลงขึ้นลงขึ้น ลงลงขึ้นลงขึ้น
ส่วนท่อน verse ก็ถือว่าง่ายง่ายมากเลยครับ เพราะว่าสลับกันแค่ octave สาย หก ในช่องที่ สาม แล้วก็สายที่ สี่ ในช่องที่ ห้า สลับกันไปมาแค่นี้เองครับ เป็นไงครับเล่นกันได้ไหมคงไม่ยากเกินไปนะครับ เดี๋ยวท่อนต่อไปคลิปต่อไปมาเจอกันครับ